สวัสดีครับ มาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพ ในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ในเรื่องของความสวยความงามนั้น สมัยนี้มักจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และเทคโนโลยีที่แขกรับเชิญของเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ คลื่น RF ไปชม VTR กันเลยครับ คลื่น RF ย่อมาจากคำว่า Radio Frequency หรือที่เรียกกันว่าคลื่นวิทยุครับ ซึ่งตัวคลื่น RF เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ด้วยคุณสมบัติของความร้อนทำให้มีผลมาช่วยในการกระตุ้นผิวหน้าให้ดูดีและดูใสได้ง่ายๆ แต่อย่างที่รายการของเราเคยเรียนให้คุณผู้ชมไปหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าถ้าอยากให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นที่น่าพอใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และรายละเอียดของคลื่น RF และเทคนิคการใช้จะมีอะไรบ้าง รอติดตามชมรายการของเราวันนี้ให้ดี ส่วนตอนนี้เราไปพบกับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพกันในช่วง Healthy Wealthy ครับ ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับ ผมวิลลี่ ยินดีต้อนรับสู่ Hidden Backyard ครับ Hidden Backyard ก็คือร้านคาเฟ่ hangout นะครับ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแนว Country Loft นะครับผมก็คือจะบวกความดิบในการตกแต่งร้านไปด้วยนะครับผม ร้านเราก็จะแบ่งเป็น 3 โซนนะครับ โซนแรกจะเป็นโซน indoor นะครับสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว โซนที่ 2 ก็คือโซน outdoor นะครับผมเหมาะสำหรับนั่ง hangout กัน ซึ่งโซนที่ 3 นะครับก็คือโซนยอดฮิตที่สุด คือโซนระเบียงน้ำครับ จะอยู่ติดกับน้ำพุนะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็รู้สึกสบายมากครับ อาหารของทาง Hidden Backyard นะครับ จะเน้นคอนเซปต์ก็คือเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับผม หน้าตาสไตล์ฝรั่งแต่รสชาติถูกปากคนไทยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีครัวเบเกอรี่ที่ทำเองทั้งหมด 100%นะครับ โดยใช้วัตถุดิบพรีเมียม และยังมีบริการเครื่องดื่มที่หลากหลายอีกด้วยครับ
ครับผมวันนี้เมนูแนะนำนะครับผมก็จะเป็นยำแซลมอนนะครับผมส่วนผสมนะครับก็จะมีผักยำนะครับ ประกอบไปด้วยต้นหอมนะครับ ผมหอมใหญ่นะครับ ผมแล้วก็ขึ้นช่ายครับผมพริกครับผมกระเทียมน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็แซลมอนของทางร้านนะครับ ผม จะเป็นแซลมอนพันธุ์นอร์เวย์นะครับ ผมวิธีการเลือกก็จะดูที่สีแล้วก็มันของแซลมอนนะครับ ผม ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะมา หั่นแซลมอนนะครับ สไลด์นะครับผม การหั่นแซลมอนนี้ต้องใช้มีดที่คมนิดนึงนะครับผมไม่งั้นจะทำให้เนื้อเละนะครับชั้นมันของแซลมอนนะครับผมจะเป็นแซลมอนพันธุ์นอร์เวย์นะครับผมมันจะเยอะมากนะครับผมจะทำให้มีความนุ่มในการ ทานมากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะมาทำการทำน้ำยำนะครับผมในการนะครับผมใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับผมหมดนี่เลยแล้วก็พริกนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ตามหมดนี่เลย ก็น้ำปลานะครับ เสร็จแล้วก็คนนะครับผมคนน้ำยำให้เข้ากันเลยนะครับ น้ำยำรสชาติของทางร้านนะครับผมหนักไปที่เผ็ดนะครับผมแล้วก็เข้มข้นนะครับ รับรองครับผมว่ายำแซลมอนนี่ถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมยำแซลมอนนะครับผมของทางร้าน Hidden Backyard นะครับ
ร้าน Hidden Backyard ของเรานะครับ ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาแจ้งวัฒนะ ฝั่งที่จะไปเมืองทองธานีครับ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครับ สามารถ follow Fanpage และ IG ของเราได้ที่ Hidden Backyard ครับ โทรมาสอบถามเส้นทางและสำรองที่นั่งได้ที่ 0990537323 ครับ
บางทีการเสนอถึงความหลักฐานว่ามันได้อุณหภูมิที่เหมาะสม มันได้ความปลอดภัยอะไรเนี่ยมันอาจจะนำเสนอไม่เหมือนกัน
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทค
เข้าสู่ช่วง Health Talk แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือ แพทย์หญิงนฤชล เทียนสุวากุล หรือคุณหมอก้อยไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะพูดถึงเรื่องคลื่นวิทยุนะคะ หรือว่า RF นะคะ ที่คนทั่วไปรู้จักกันดี ทีนี้คนก็จะคิดว่า RF มันเหมือนกัน ทำอุ่นๆร้อนๆก็หน้าตึงเหมือนกัน หน้าใสหน้ากระชับมันไม่จริงนะคะ เพราะหลักการแพทย์จริงๆเนี่ยมันมี RF หลายๆเกรดด้วยกัน ทีนี้ RF ทางการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกับ RF ทั่วไปยังไง คือคนจะคิดว่าร้อนๆอุ่นๆเหมือนกันมันคือกระชับไม่จริง ก็เหมือนที่หมอเคยบอกฉีดโบท็อกซ์แล้วตึงก็ไม่ได้หมายความว่าโบท็อกซ์นั้นเป็นโบท็อกซ์ดีก็เหมือนกันค่ะ RF ร้อนอุ่นขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าผิวหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นหลักการแพทย์จริงๆทุกอย่างจะต้องเห็นภาพมีหลักฐาน ความเสถียรต้องมีผิวทำไปแล้วจะต้องสม่ำเสมอทุกตำแหน่งก็มีทีเนี้ย คลื่นวิทยุทางหลักการแพทย์ที่ถูกต้องจริงๆที่หมอใช้กันจริงๆมันมีหลายๆแบบด้วยกันก็ยังบอกการใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเนี่ยบางทีการเสนอถึงความหลักฐานว่ามันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมมันได้ความปลอดภัยอะไรเนี่ยมันอาจจะนำเสนอไม่เหมือนกันเพียงแต่หมอจะใช้เครื่องมือชื่อ ThermiSmooth นะคะเป็นกลุ่มเดียวกับ ThermiTight ที่ได้ FDA อเมริกา approve เนี่ย มาเสนอให้เห็นภาพเฉยๆนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องมือชนิดอื่นเนี่ยทางการแพทย์จะไม่ได้เสนออย่างนี้แล้วมันจะผิดไม่ใช่เพียงแต่ว่าทำให้คนไข้เห็นภาพว่ากระบวนการทางความคิดของเครื่องมือทางการแพทย์ที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญใช้เนี่ยมันควรจะต้องมีหลักการยังไงบ้างทีนี้หมอจะให้ดูนิดนึงคลื่นวิทยุเนี่ยมันคือใช้หลักการความร้อนในการกระชับผิวหน้าทำให้มีการสร้างอิลาสตินขึ้นฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการทำทุกอย่างจะต้องมีหลักฐานมี end point หรือมีจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผิวจะให้ดูนิดนึงว่าไอ้นี่อยากให้ดูว่ามันเป็นจอแสดงถึงให้นึกถึงเวลาคนฟังดูหนังอะค่ะ จออินฟราเรดความหมายก็คือว่า ถ้าตรงที่เป็นแสงสีเหลืองเนี่ยมันคือผิวที่ได้รับความร้อนถ้าเป็นสีม่วงๆเงี้ยคือเย็นฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือแพทย์ที่ดีเนี่ยจะต้องบ่งบอกว่าพลังงานมันได้รับประมาณไหนคนไข้ผิวที่ทำไปเนี่ยดูเหลืองหมดแสดงว่าได้รับความร้อนละแต่ความร้อนที่เหมาะสมทางการแพทย์ที่ผิวรับแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงของผิวในการกระชับขึ้นคือพลังงานที่ 41-42 องศา ทีนี้หลักเครื่องมือที่ดีควรจะค่อยๆปรับความร้อนมีเหมือนกันทุกเครื่องนะคะ RF ในโลกนี้แต่คุณจะรู้ได้ไงว่ามันเหมาะสมมันใช้พลังงานที่เป็นกระชับจริงร้อนไปงั้นๆหรือว่าร้อนแล้วได้ผลนะคะเราก็จะทำไปที่หน้านอกจากเนี้ยเราเองก็จะดู max temp คือพลังงานที่ผิวเขาได้รับจริงๆก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นไปถึง41 องศาทีเนี้ยเราอาจจะให้ถึงได้ประมาณ42 องศาฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือ RF ที่ดีเนี่ยมันต้องทำให้พลังงานมันถึงจุดที่ผิวรับและมีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างที่บอกนะคะทำไม เครื่องมือทางการแพทย์ถึงต้องใช้แพทย์เป็นคนคอยดูแล take care เพราะหนึ่งก็คือการทำเครื่องมือผิวคนเรามันไม่เหมือนกันผิวเราเป็น dynamic ความหมายก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวันผิวอย่างเงี้ยเป็นผิวสภาพผิวแพ้ง่ายฉะนั้นเนี่ย นอกจากเราจะดูพลังงานให้เหมาะสมแล้ว ผิวคนไข้ต้องทนได้ คนไข้ต้องทนได้ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนฟังเนี่ยให้ไปพบแพทย์ใช้เครื่องมือแพทย์เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด และปลอดภัยที่สุด เพราะว่าการทำอย่างเงี้ยพอเราต้องการ end point ให้ได้ 42 แล้ว คนไข้จะต้องดูด้วยว่าผิวคนไข้เนี่ยมีปฏิกิริยาตอบโต้ยังไง แดงเพียงพอไหม ถ้าแดงเพียงพอก็ถือว่าเป็น end point ที่ดี แต่ว่า end point ที่ดีก็ต้องมีพลังงานที่สูงพอ เช่นเนี่ย 41 42 ผิวเขาเริ่มแดงแล้ว แต่คนไข้จะต้องไม่มีผลข้างเคียง คือจะต้องไม่มีความแสบร้อนด้วย ฉะนั้นเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยการทำงานมันไม่ใช่ robot เข้ามาเสร็จนอนทำให้ถึง 12 ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องดูองค์รวมหลายๆอย่าง ฉะนั้นความซับซ้อนทางการแพทย์มันค่อนข้างจะสำคัญมาก กับการที่คนไข้จะดูแลผิวหน้าให้ได้ประสิทธิภาพและปลอดภัยนะคะ เนี่ยพลังงานสังเกตไหมคะว่าทุกอย่างจะต้องมีหลักฐานทางการแพทย์หมด ว่าอะไรคืออะไรต้องได้พลังงานที่เหมาะสม ต้องได้พลังงานที่ปลอดภัย หมอกับ ตัว therapist เองก็ต้องรู้พยาธิสภาพลึกๆว่าผิวแบบไหนที่เขาทนได้แต่ผิวเขาทนไม่ได้แล้ว แล้วพลังงานเนี่ยมันขึ้นเหมาะสมพอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวพอไหม และพลังงานประมาณนี้จะต้องให้คนไข้ระวังตัวยังไง ฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีวิทยาศาสตร์รองรับ จะต้องมีความรู้รองรับทั้งตัวหมอเองและทาง therapist เอง แล้วก็หมอต้องมีความรู้ทางด้านทางการแพทย์ทางฟิสิกส์นะคะว่าที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้โดนหลอกนะว่ามันแค่อุ่นๆเฉยๆผิวจะต้องมี end point มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ในช่วงนี้เราก็ได้ทราบถึงหลักการทำงานของคลื่น RF กันไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แถมยังเป็นความชอบส่วนตัวของคุณหมอก้อยอีกด้วย ช่วงหน้าเราจะกลับมารับชมกันต่อใน Discovery Health Tips ครับ
Healthy Insight โดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ
ท่านผู้ชมครับ คุณเป็นสิวบ้างไหม หรือลูกหลานเป็นสิวเปล่านะครับมีวิธีแก้ด้วยบีทรูทครับวิธีการทำงี้นะ ทีนี้เอาบีทรูทเนี่ยมาหั่นเป็นแว่นๆเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปต้มให้เดือด จากนั้นเนี่ยเอาบีทกินเนื้อบีทรูทนั่นแหละนะครับกิน วันละลูกวันละลูกไปสัก5วันถึง7วัน สิวหายดีเลยครับ
ที่อื่นมาเนี่ยค่ะลอง try เคสดูปรากฏว่าริ้วรอยเขาดีขึ้น แต่จะให้ดีเหมือนฉีดโบท็อกเลยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต รู้เร็ว Healthy กับแทมมารีนคลินิก ให้คุณได้ร่วมสนุกตอบคำถามสุขภาพประจำวันกับรายการ Discovery Health Tips สำหรับวันนี้ในคำถามที่ว่า ข้อใดคืออุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการใช้คลื่น RF ข้อ A 41-42 องศา ข้อ B 80-81 องศา เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงพิมพ์ A หรือ B เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุลของคุณ ส่งมาที่ข้อความหรือ inbox ใน Facebook Fanpage รายการ Discovery Health Tips ผู้โชคดีที่ตอบถูก รับ gift voucher มูลค่า 3,000 บาทจากแทมมารีนคลินิกไปเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips ครับ เราไปรับชมกันต่อเลยครับ
ค่ะก็จากเครื่องตัวนี้นะคะ ความประทับใจหมอ คือก็จะมีเคสนะคะที่ มีเคสหลายเคสที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วดื้อยาจากโบท็อกซ์ปลอมหรือโบท็อกซ์ไม่ได้มาตรฐานอะไรก็ตามเนี่ยค่ะหมอเคยอ่านวิจัยของเขาสำหรับเครื่องชนิดนี้แล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องริ้วรอยได้ทีเนี้ยหมอเองก็ได้ลอง try กับเคสที่ดื้อต่อโบท็อกซ์ที่หมอบอกว่าเกรดไม่ดีอะไรก็ตามจาก ที่อื่นมาเนี่ยค่ะลอง try เคสดูปรากฏว่าริ้วรอยเขา ดีขึ้นแต่จะให้ดีเหมือนฉีดโบท็อกซ์เลยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะหมอเลยรู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้วล่ะหลักการความคิดเนี่ยมันต้องมีวิทยาศาสตร์รองรับความจริงรองรับ paper research ยอมรับแล้วก็เป็นตามทฤษฎีทางการแพทย์จริงๆทีนี้เครื่องนี้ หมอก็จะบอกเลยว่าหมอจะมาเดินตามลายของ RF เนี่ยคลื่นวิทยุเนี่ยหมอเองจะต้องดูเรื่อง temp ที่เหมาะสมเป็นหลักทีนี้ความรู้ที่เพิ่มเติมเนี่ยคลื่นชนิดนี้นอกจากจะทำเกี่ยวกับพวกผิวชั้นนอกได้แล้วถ้าเรามีความรุนแรงเยอะขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปทำกับผิวชั้นในได้คือตัวนี้มันเป็นคลื่นที่เป็นคลื่นวิทยุที่สามารถตั้งพลังงานได้หลายๆ temp ด้วยกันฉะนั้นเนี่ย หลักทฤษฎีทางการแพทย์แล้วเนี่ยอุณหภูมิ 55 ถึงอุณหภูมิ 65 องศาจะเป็นอุณหภูมิที่ทำให้เกิด fibrous septa มีการหดความหมายก็คือมันสามารถทำให้ผิวใต้ผิวเราเนี่ยมีการหดตัวได้ง่ายๆค่ะมันแก้ไขอะไรผิวแก่ยังไงผิวก็กลับไปเด็กอย่างนั้นทีนี้ปัญหาที่หมอชอบมากๆของมันคือเครื่องชนิดนี้ เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ปล่อยพลังงานไปแก้ไขผิวแต่มันช่วยป้องกันผิวชั้นบนให้เราด้วยความหมายคือเวลาที่เราสอดเข็มลงไปใต้ผิวคือทำที่ใต้ผิวแบบinvasive นิดนึงเนี่ย สำคัญที่สุดของเราคือความปลอดภัย ความปลอดภัยคืออะไร ผิวชั้นบนเนี่ยมันรับพลังงานได้แค่ 42 องศา ผิวใต้ผิวเราเนี่ยมันสามารถรับได้ถึง 55 ถึง 65 องศา โดยที่มันไม่มีผลข้างเคียง ฉะนั้นเนี่ยความซับซ้อนของชั้นผิวเรามันมี ความรับพลังงานได้ของผิวเรามันมี ฉะนั้นเนี่ยทำไมผิวชั้นบนมันถึงค่อนข้างไวถึงดำง่าย เพราะผิวชั้นบนเรามันรับพลังงานได้แค่ 42 องศา ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยจะมีผลข้างเคียงแล้ว สิ่งที่ได้คือคุณปลอดภัยทั้งผิวชั้นบน และถามจริงๆก็คือ มันถือว่าเป็นกิฟต์สำหรับผิวชั้นบนด้วยค่ะ เวลาที่หมอทำเครื่องมือชนิดนี้หมอก็ตั้งเทมไว้ 55 ถึง 65 องศา แต่ถ้าเกิดผิวเรามาได้ 42 องศา และมันไม่เกินนี้ก็ผิวชั้นบนก็ได้รับพลังงานเต็มที่เช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นที่หมอชอบอย่างนึงก็คือ ถ้าเราตั้งพลังงานที่70 องศา ในคนที่มีชั้นไขมันเยอะๆ มันก็สามารถที่จะละลายไขมันได้อย่างนุ่มนวล ไม่ได้มีการกระทุ้งอะไรเลย ไม่ได้มีการบาดเจ็บของผิว มันก็เป็นเรื่องที่ปลอดภัยอีกแบบหนึ่งคือไขมันก็มีการละลายอย่างช้าๆด้วย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมัน70 องศาก็จริงใช่ไหมคะ มันเองก็ผ่านที่ 55 องศา 65 องศา แต่ว่าผิวมันก็ดีด้วย ฉะนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างกับผิวที่สำคัญคือ มันไม่เกิดทำให้เกิดการบาดเจ็บของผิวเหมือนการดูดไขมัน เพราะหนึ่งก็คือผิวมันจะเนียนเรียบ แล้วก็ smooth แล้วก็ไม่มีการบวมช้ำนานมาก เพราะมันไม่มีการกระทุ้ง อีกอันนึงที่ เป็นความแปลกใหม่นะคะ ก็คือถ้าเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 80 องศา แล้วไปแถวๆระบบประสาท เช่นระหว่างคิ้วอย่างเงี้ย หรือว่าน่องหรืออะไร หรือว่าตีนกาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราตั้งที่ 80 องศา มันจะไป ablative หรือว่าไปทำให้เกิด การหยุดทำงานของเส้นประสาทชั่วคราวเหมือนกันเราฉีดแทนที่เราจะฉีดโบท็อกซ์เรากลับมาใช้เครื่องมือชนิดนี้ในการทำให้ เส้นประสาทมันอ่อนแรงลงไม่ได้ตายนะคะ อ่อนแรงทำงานเหมือนการฉีดสารโบท็อกซ์ก็เป็นทางเลือกชนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากฉีดโบท็อกซ์หรือว่าไปเจอโบท็อกซ์ไม่ได้มาตรฐานมาแล้วเกิดการดื้อยาอย่างถาวรก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับเขาเช่นกันค่ะ ค่ะหมอเองก็จะให้เห็นนะคะ ด้านขวาคือด้านที่คุณโบทำนะคะ ส่วนด้านซ้ายคือด้านที่ไม่ทำ RF ที่มันไม่ต้องรุนแรงมาก ดูเหมือนจะเป็นสปา ดูเหมือนจะสบาย มันแตกต่างกันไหมคะ มันแตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจะได้เห็นทฤษฎีหลักฐานทางการแพทย์ การทำ paper research ของแต่ละเครื่องมือที่แพทย์ใช้มา แล้วก็กระบวนการความคิดของแพทย์เนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน แค่เครื่องที่ไม่ได้รุนแรงมาก คนไข้มีใบหน้าสองข้างที่ต่างกัน ฉะนั้นเนี่ย นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องมีเหตุมีผล เราต้องมีความรอบคอบ เราต้องใช้กระบวนการทางความคิดทางการแพทย์ตรรกะ แล้วก็ ความปลอดภัยให้คนไข้เพราะผิวคุณเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นผิวที่รับความร้อนได้เร็วมากขนาดที่เราตั้ง temp ไม่สูงพอเนี่ยผิวคุณก็ไปค่อนข้างไวถ้าเราไม่ดูแลดีๆเดี๋ยวผิวมันอาจจะได้ผลข้างเคียงจากความร้อนที่เกินได้ฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะผิวคนเรามันมีความซับซ้อนมีพยาธิภาพที่แตกต่างกันแต่แต่ละคนเนี่ยต้องได้รับพลังงานที่แตกต่างกันแล้วก็หลายๆอย่างที่ต้องดู end point ด้วยนะคะ
ภาพรวมในรายการของเราวันนี้จะเป็นมุมมองที่มีต่อคลื่น RF ของคุณหมอก้อยนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวทำให้แขกรับเชิญของเรามีความสนใจเป็นพิเศษ และด้วยหลักฐานการทดลองและความปลอดภัยทำให้สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยแหละครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนฤชลคลินิกที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำรายการและที่สำคัญต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงนฤชล เทียนศิวากุลหรือคุณหมอก้อยที่มาให้สาระความรู้ดีๆกับรายการของเราวันนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ธรรมรินทร์คลินิก บริษัทไทออนไบโอเทค น้ำมันพืชมรกตและน้ำมันพืชเอเมอรัล กลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เราจะไม่พูดถึง Pico Laser Pico Laser นี่หมอพูดในแง่ของ ทฤษฎีใหม่ล้มล้างทฤษฎีเก่า แล้วพอปล่อยคลื่นความยาวนี้ไปที่ตำแหน่งนั้นน่ะความร้อนจะไปช่วยทำลายเม็ดสีความร้อนจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิว